สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้น้องต่ายก็มาเกี่ยวข้าวซอยน้องแก้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปกับน้องแก้วนะเพราะว่าน้องแก้วเพิ่นค่า เกี่ยวข้าวเนาะ น้องต่ายบ่ได้เกี่ยวพี่น้องปีนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าปังหรือว่าหน้าแซงเพราะว่าหน้ามันบ่ฮอดเนาะ ก็เลยว่าสิมาเกี่ยวซอยน้องแก้วน้องแก้ว อ่าเฮ็ดหน้าแซงปีนี้ จักให้
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดให้เกี่ยวมาได้จักทิศอ่ะ
สามพัน
เกี่ยวเขาได้สามบ้านบ่ เกี่ยวเขากับเกี่ยวกับแม่สองคนเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้องแก้ว อ่า เป็นจังไดบ่มีผัวเนาะ บ่มีผัวไผก็บ่มีผัวเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยู่กับแม่สองคนอ้ายก็คือ อ่าแยกครอบครัวเนาะไป สร้างครอบครัวต่าง เดี๋ยวตอนนี้น้องต่ายจะมาเกี่ยวเขาซอยเพิ่นเนาะว่า อ่า สิเกี่ยวไว้อยู่บ่ก่อนไปรับส้มฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้น้องต่ายและที่สำคัญฝากไปติดตามช่องน้องแก้วได้เด้อพี่น้องโปรโมทได้ติ
ฝากไปติดตามช่องน้องแก้วสาวลาวเลยเด้อ
น้องพี่น้องไปไปเบิ่งกันได้เนาะ นี่เนาะเขาเพิ่น ตอนนี้ก็ละไฟละมัดอยู่เพิ่นเนาะพี่น้อง นี่เนาะ แต่ว่าที่จริงนั่นออกมาแต่ อันนั้นเนี่ยเกี่ยวเขามันถ่ายบ่ได้มันหอน นี่ก็คือมานั่งพักผ่อนเนาะ อันนั้นก็สิเป็น เที่ยงหน้าค่ะจ้ะพี่น้องเที่ยงแน่นอนอันนี้เนาะอันนี้ก็คือหน้าคนเนาะ โมเมนต์หน้า <laughs> หน้าคนเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ฝนตกมื้อนี้ ก็ได้ว่า อ่า
ฝนตกแกแดดบ่แดด
ฝนตกบางอย่างดีจ้ะ นี่เนาะเขาก็ได้ เขาก็จะไม่เขาแนวแนวอีหยัง แนวเขาอีหยัง เกี่ยว แล้วก็มัดมัดแบบนี้แล้วก็ค้นกองขึ้นข้างหน้า แต่จะไปหอดขั้นตอนพ่นหรือว่าปั่นเนาะพี่น้อง นี่แหละเพื่อว่าสิเป็นเขาแต่ละมิดเนาะซาวหน้าเฮาต้องลำบาก ลำบาก ลำบากได้เฮ็ดหน้านี่บ่ได้สบายเด้ หากแต่ว่าเขานะมันบ่เป็นราคา เพื่อสิได้เขามาแต่ละมิดบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง มีได้ขั้นตอนแต่ก็คือลำบากอีกพร้อมเนาะ เพราะว่าต้องมาสู่แดดสู่อุปกรณ์ในการเกี่ยวเขากันนี้เนาะ มีเกี่ยวอันเดียว ยังแต่ไผ่ขาวหวานบ่ได้ขาวดำ หวานนั่นนี่เนาะ เอาพี่เนาะขาวหวานนั่น เกี่ยวแล้วก็มาวางไว้โต๊ะเพื่อนเนาะ แล้วบ่ได้สามบ่ได้ไผ่
สาม แนวอื่น
เนาะพี่น้องแม่น้องแก้ว สบายดีเด้อที่ละไผ่
สบายดี
เกี่ยวข้าวสองคนบ่
ของสองคนมัดก็มัดผู้เดียวเจ็บแอว เพิ่นก็บ่มัดซอยเพิ่นก็ได้แต่เกี่ยวนั่นติ ถือกล่องซื่อๆก็สิขี้คร้านเว้ย
เนาะพี่น้อง บ่มีหดว่างว่าง
มีซื้อมาไว้พี่ เรื่องจะออกให้
โอ้อันนี้เนาะเอ้ย เนี่ยไปเด็กก็เห็นแต่บ้านต่างหลังเนาะใกล้ๆกัน
อันนี้มันไอ้น้อง
ใช่
อันนี้เตียงจะไหน
ยังจะได้
อันนี้ต่อเตียงจะไหนใส่หีน้องที่เขาฟองหายางเสียอยู่ก็ได้
อืมน้ำดำมันบ่ ตอนแรกบ่ได้บ่ได้มาตั้งพี่น้อง ฝนตกมันก็ได้ขาวบ่แห้ง เป็นจะได้น้องแก้วเกี่ยวเขาม่วนบ่ ม่วนหรือฮ้อน
ขายผลหมวด
ขายผลม่วนเนาะเพิ่นว่า นี่ก็คือพรเขาเนาะ
เขาบ่แห้ง
กะว่าสิได้จักสอบแล้วไผ เขาปีนี้
บ่แห้ง
เออ
ปีกายได้แปดสิบปีนี้ก็สิซ้ำนั้นแหล้วหน้าน้อยเดียว
บ่
หน้าที่ให้
ไข่แล้วข่อยแห้งบ่ได้เฮ็ดแต่ว่า นี่แต่ว่าน้องแก้วถ้าว่าเขาข่อยเบิดข่อยขอยืมจะเด้อ ข่อยบ่ได้เฮ็ดหน้าปีนี้ ขอ
ก็ตัวจะ
ขอจักสองสอบ ได้บ่
แม่นบ่สิยืมไปกิน ยืมไปขายก็จ้า
แฮะยืมไปขายก็ขาย ยืมไปยังก็ย่างอะนะ โอ้อบผิวว่าหันใส่จักโต
บ่แม่นว่าอบผิวมันแดดมันร้อนมันไหม้
โอ้
แต่จะแค่แนวบ่ได้
พี่น้องพี่น้องให้ ตอนนี้ก็ มัดแล้วแล้วเนาะพี่น้องมีแต่ว่าน้องแก้วเพิ่นสิคน มันค่ำแล้วน้องต่ายก็สิเมื่อก่อนบัดนี้ เมื่อก่อนเด้อ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง น้องแก้วก็มัดเขาได้แล้วเนาะ น้องต่ายก็สิกลับก่อนบัดนี้ มีแต่ว่าขอยกลับก่อนเด้อ
อืม
พอกันใหม่มื้อหน้า
ขอบใจขอบใจ
เนาะพี่น้องมัดเขาซะเพิ่นแดวซองให้เนาะ เกี่ยวเขาแน่มัดแน่ก็ได้มาไหลซองให้มีแต่ว่า น้องแก้วสิคนกินกันหน้าเองบ่ ฮะ
เออ
<laughs> ไปของเมื่อก็ได้บัดนี้
มึง เดี๋ยวดีสิกินละ
น้ำเย็นก็โอ้ยแบบเอาน้ำเย็นมากันเอาพี่น้องคันแท้นะ เพราะว่าหน้าน้องแก้วดิไกลน้องตายเมื่อกะเพื่อสิฮอดเนาะ เฮ็ดหน้าอยู่ไสบ่ดี เฮ็ดหน้าอยู่ไส บ่ นี่ก็คือบอลเขาจะเอาน้ำนะพี่น้องโอ้มีแต่หอยว่ะ เอาน้ำหน้าแซงมีแต่หอยนะ อันนั้นก็คือหอย สรี่ มันอยู่ในน่ะ โอ้ฝนตกเขาลมเบิด มักหอย อ้าวหอยบักเลย เออยังจะเก็บหอยบ่ฮะ ได้บ่ พี่พี่หอย เออหักพี่พี่ได้ยะนี่หอยค่ะ พี่อยู่พี่
บ่ได้กินเทื่อเฮ้ย
เออขอยยังอยาก เมื่อนั้นนะไพ่โต๊ะมาจะกินกันหรือโม
น่ะ
อืม
บ่เห็นมีหอย
เด้ผู้ พอดีโต๊ะหน่วยซ้ำนี่เนาะ
เอ้อแม่ร้ายก็บ่อยากปานใดดอก
เออเฮ็ดแจ่วสมแซ่บๆ
เอ้า เขาเก็บไปขายเบิดบ่
เออหากมันบ่สูมีเดี๋ยวเขาเอาไปจิ้มใส่หันหน่อยมัน
นี่
นี่ดอกหอยโอ้ หอยจำนี้พอดีกิน บ่ได้กินเทิงก็อยากเนาะ
แต่มันบ่หลายนะ
นี่นะ
เอาบ่ได้กินแล้วมันบ่มีอินเบิด บ่เฮาบ่ได้เฮ็ดนาแซงนี่
โอ้
มันคือแต่กี้มันก็บ่ดอกบ้าน
อืมอันนี้ผู้ หนึ่งขอยว่าหนึ่งแซ่บกว่าต้มบ่ดี
จะได้เฮาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อแนวนะ
มีแต่ต้มต้มใส่ใบมะขามเนาะ
ต้มใส่มะขามสม
อืม
แล้วเหรอบ่ทำอ่ะ
ฮะ
ไหนเฮ็ดหน่อยเลยสิเฮ็ดอุ้ยอุ้ย
ปิ้งบ่ อ้าวจักรยานบ่
มาย่านต่อ
เอ้ยตัวบักใหญ่เนาะ
เป็นบ่
เออ
ลงเลยนะ
อีหยังมีปีงเสย
โอ้ยเฮ้ย
มาเที่ยงเที่ยงก็จะพี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่างมาแต่หน้าน้องแก้ว เพื่อสิหอดหวานมาไกลๆนี่คือน้ำข้องน้ำบอลเขาเอา ลงไปใส่ห้องในหน่อยบางอย่างนี่แหละ นี่ เอาขึ้นมาแต่น้ำเสียพุ่นเนาะ พูนย่างมาแต่หน้าน้องแก้วบอลพูนไกลๆ มันจะเป็นหมู่บ้านเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ น้องต่ายสิกลับกันเด้อมีแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย